สวัสดีครับอยู่กับ kevinza gamer ครับ และ นี่ครับ หิวข้าวครับ กินข้าวตอนกี่โมง จะสองทุ่มครึ่ง ปะ ผมทำทำดีกว่าวันนี้กินแค่ขนมจีบครับ ขออภัยเสียงฝนด้วยนะครับ บ้านผมฝนตก เปิดไฟแป๊บ โอเค มา แกะขนมจีบ แกะขนมจีบก่อน อืม อืม ไม่เป็นไร โอเคขนมจีบแกะยากจังวะช่างแม่ง อ่ะ มา ใส่มาลงไป ชิบหายละ มัน ผมต้องใส่ที่นึ่งนี่ว่ะ เดี๋ยวไปถามแม่ก่อนที่นึ่งอยู่ไหน ที่นึ่งมาแล้วครับ ปึ๊บ เอาขนมจีบใส่ ไป ใส่เสร็จปุ๊บต้องเอาน้ำพรมครับ ซึ่งน้ำนี้ผมได้เลยครับ แม่ผมบอกว่าให้เอาน้ำพรมนิดนึง ละพอได้ครับ แล้วก็เอาขนมจีนเอาขนมจีบครับไม่ใช่ขนมจีนทุย ขนมจีนเฉย ปิดมันลงไป เอ๊ะทำไมปิดไม่ได้ครับ ประมาณนี้แหละครับ เราจะมานำเข้าตู้เย็นกันเอ้ยตู้เย็นอีกแล้วไมโครเวฟ วันนี้ผมเป็นอะไรวะพูดติดขัดขัด อ่าเสียบปลั๊ก เวฟสักประมาณ สี่นาทีก็ได้ครับให้มันละลายน้ำแข็ง หลังจากสี่นาทีมาเจอกันครับ ผมว่าน่าจะได้แล้วครับลองมาดูกัน เพราะว่าเดี๋ยวเวฟนานเดี๋ยวมัน พังครับเดี๋ยวอดกิน ไอ้เหี้ยกลิ่นแม่งได้แล้ววะแต่กลิ่นเหม็นไหม้แม่งก็พอมีไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำกูทำอะไรลงไปวะ เปิด โอ้ดูดูดีว่ะน่ากิน กล้องไม่โฟกัสตอนนี้ครับ มาแล้วน่ากินมากเลย ไปถอดปลั๊ก โอ้น่ากิน โยนลงไปในถ้วยเนี่ย โอ้ยร้อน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 ไอสัตว์ร้อน โอ้ยสัตว์ร้อนไอสัตว์ไอสัตว์เลยแล้วกูร้อน ไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน นี่คือความสามารถส่วนบุคคลครับ อย่าทำตามกันนะครับ นะ ล้างมือล้างมือ ขนมจีบต้องคู่กับอะไร น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม โชยุครับโชยุ ใช้โชยุแล้วกันครับวันนี้ ไม่ได้สปอนเซอร์วะ ใส่ลงไป พอ ไป เราเอาไปกินในห้องกัน นี่ฮะเอ้ยเปิดยากที่ผาย ต้องใช้ตีนเปิดครับ ไม่มีมือ เอาน้ำจิ้มเข้าก่อน โอ้เย็ดแม่เข้าห้องโคตรเย็นอะอยู่ข้างนอกโคตรร้อน ขนาดฝนตกนะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยโคตรร้อนเลยผม อืม นี่แหละ นี่แหละมาลุย ต้องหาซ่อมจิ้มอีก ใช่ซ่อมจิ้ม ไม่ต้องซ่อมครับ ไอ้นี่เดียวนะครับตะเกียบข้างเดียว ผมจิ้มได้ครับ สบาย มา ปล่อยให้แม่ล้างครับ ไว้แบบนี้แหละ ไอ้นี้ผมต้องเก็บ ขอตัวไปเก็บก่อนครับ ผมเก็บแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ เอ้ย เก็บแล้ว ยังลาไม่ได้ครับ ลืมปิดไฟ เดี๋ยวแม่ด่า โอ้โหโคตรมืดเลย ขออภัยในความมืดครับ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ ไปแล้วครับ